ครับ
อันดับแรกคือ ถ้าเมนูข้างล่างมันขึ้นเนี่ยแสดงว่าเครื่องชั่งเราก็คือปลดล็อกเรียบร้อยหมดแล้ว
อ๋อหมายถึงตัวนี้เหรอพี่
นะครับถ้าเมนูด้านล่างมันหายไปแสดงว่ามันล็อกอยู่นะ
อ๋อโอเค
นะครับอันนี้มันปลดล็อกแล้วก็คือกด enter ขวามือสุดค้างไว้ครับ
อันนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ แล้วก็กด0 tare อันนี้มันถาม password กด 0 tare 0 tare
อ่า ศูนย์แทศูนย์แท
จะมีไข่ปลา4ขีดขึ้นมานะครับ enter 1ครั้ง เป็น F1 enter ไปเรื่อยๆเลยครับมันจะบอกว่าอะไรบ้างenter อันนี้โหมดสเกล อันนี้ approve เป็น none หน่วยเกตหน่วยกิโลกรัม
KG
kg range เป็น 1R ปกติ พิกัด
อ่าพิกัด
ถ้าแก้ก็แก้ถ้าไม่แก้ก็ enter ข้ามครับ อ่านละเอียด
รายละเอียด
ค่าแรงโน้มถ่วงโลกแนะนำ16แป๊บหนึ่งอันนี้คือ e scale e scale คือ
ครับ
empty scale ก็คือ cal 0นะครับผมเคลียร์แท่นชั่งให้ว่างแล้วกด enter ครับ
ครับพี่ อ่าโอเค
มันจะนับ10ถอยหลังแต่ไม่ถึงหรอกมันนับ 1แค่นั้นนิดเดียว
อืม
full load ให้เราป้อนน้ำหนักที่เราจะ
แล้วก็
cal ในขั้นตอนนี้คนนึงก็กดไปคนนึงก็วางตุ้ม
วางไปก่อนเลยใช่ไหมพี่ โอเค
จะวางตุ้มก่อนกดก่อนได้หมดครับ
แล้วก็ใช้สวิตช์ตัวไหนพี่
ลูกศรสี่ทิศ
อ๋ออันนี้
ซ้ายขวาบนล่าง
มันเลื่อน
ครับผม
อันนี้น้ำหนัก
แก้ให้เป็นตามน้ำหนักที่เราจะวาง กดเลยไปก็ไม่ต้องตกใจ
แล้วก็ อันนี้เลื่อน
เลื่อนซ้ายเลื่อนซ้ายกด
เลื่อนหลักป่ะ
F1 ครับผม
F1
แก้เป็น40อันนี้เป็น0
ก็เลื่อน
พอเราแก้พิกัดได้ปุ๊บ แป๊บหนึ่งหันมามองแท่นถ้าเขาวางตุ้มเรียบร้อยแล้วทุกอย่างนิ่งนะฮะป้อนอะไรแล้ว
อ่า
enter ครับ มันจะนับเหมือนเดิม มันจะขึ้น done done เสร็จปุ๊บอย่ากด enter นะครับจบขั้นตอนนี้กด
ครับ
F1 ถอยยาวเลย
F1
มันจะถาม save enter ก็จะเป็นค่าน้ำหนักที่เรา
เซฟ โอเค
cal นะครับ
แล้ว